เหตุการณ์มันซึ่งหน้าครับต่อหน้าผมครับผมก็เลยคิดในใจว่าไม่มีใครมีถังดับเพลิงครับผมก็เลยต้องลงไปช่วยเขาครับ สวัสดีครับผมนายไกร การะเกศนะครับเป็นพนักงานขับรถบริษัทขนส่งจำกัดเส้นทางกรุงเทพสระบุรีครับผมตอนนั้นนะครับผมได้ขับรถมามุ่งหน้าสถานีวังน้อยนะครับก่อนหน้านั้นก็ได้มีรถประสบอุบัติเหตุรถข้ามเกาะมานะครับได้เกิดเพลิงลุกไหม้ครับได้มีผู้บาดเจ็บขณะนั้นรถก็กำลังลุกไหม้ครับผมได้นำถังดับเพลิงลงไปช่วยเหลือเขาครับช่วงนั้นมันชุลมุนมากครับมันมันมีหมอกลงด้วยครับมันมองไม่ค่อยเห็นกันนะครับต่างคนต่างลงไปช่วยกันนะครับตอนนั้นผมก็เห็นกับเพลิงมันกำลังลุกไหม้ครับผมก็ได้เอาถังที่อยู่บนรถผมได้ลงไปช่วยเขาครับ เหตุการณ์มันซึ่งหน้าครับต่อหน้าผมครับผมก็เลยคิดในใจว่าไม่มีใครมีถังดับเพลิงครับผมก็เลยต้องลงไปช่วยเขาครับก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับในความเดือดร้อนนะครับผมก็อยากจะช่วยเขา ก็ปลอดภัยดีครับก็เขาได้ขอขอบคุณมากครับว่าได้ลงไปช่วยดับเพลิงเขาครับ เขาก็ชมว่าดีแล้วว่าเราได้ลงช่วยเขาอะไรประมาณนี้ภูมิใจครับที่ได้ลงไปช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม